ครับเราจะไปติดตามช่วงของพาณิชย์บอกข่าวนะครับข่าวเกี่ยวกับเรื่องของราคาผลผลิตทางการเกษตรพืชผักบ้านเรา มีความจำเป็นที่ต้องรับรู้รับทราบนะครับท่านพาณิชย์เข้ามาแล้วครับสวัสดียามเช้าครับ
สวัสดีครับคุณชัยยงสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับ วันนี้ยังคงมีงานมะขามหวานได้ไปเดินบ้างแล้วหรือยังครับท่านพาณิชย์
ครับไปเดินแล้วครับเมื่อวานก็ ตรวจ ไปกับเจ้าที่และหลายหน่วยงานนะครับตรวจเกี่ยวกับเรื่องการติดป้ายแสดงราคานะครับทุกสำหรับพวกร้านค้าที่มาร่วมออกงานนะครับ
ก็ปฏิบัติตาม กฎหมายตามข้อ ระเบียบปฏิบัติด้วยดีนะครับท่าน
ครับผมครับเพราะว่า
ครับ
หลายๆรายนะครับทางพ่อค้าแม่ขายเนี่ยก็เคยมาร่วมงานแล้วก็ ถูกตรวจสอบถูกเตือนติดต่อกันมาหลายปีแล้วนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเรียบร้อยดีนะครับ
ครับผมครับ เดินหน้าต่อเลยครับข่าวสารจากพาณิชย์ครับ
ครับ ครับผมครับก่อนอื่นก็ต้อง แจ้งประชาชนนะครับเกี่ยวกับเรื่องพิษภัยของ ฝุ่นควันนะครับ PM 2.5 นะครับซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ต้องเป็นความรับผิดชอบร่วมกันนะครับในสาเหตุหนึ่งก็จะมาจากการที่พี่น้องเกษตรกรบางท่านนะครับมีการเผา นะครับพืชผลทางการเกษตรโดยเฉพาะช่วงนี้ของเราเองก็มีเรื่องของการเก็บเกี่ยวอ้อยเข้าสู่โรงงานนะครับเพราะยังไง ต้องหยุดเผานะครับรับผิดชอบร่วมกันกับสุขภาพสภาพแวดล้อม สำหรับในส่วนของราคาสินค้าเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ข้าวนาปีช่วงนี้ออกสู่ตลาดหมดแล้วนะครับนาปรังน้ำน้อยน่าจะไม่มีการเพาะปลูกหรือถ้ามีก็คงประปรายเต็มทีนะครับ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์รุ่นหนึ่งก็คือฤดูฝนออกสู่ตลาดหมดแล้วขณะนี้กำลังปลูกรุ่นสองนะครับก็อยู่ระหว่างการเจริญเติบโต ประมาณเท่าแถวเอวได้แล้วมั้งครับความสูงของต้นนะครับ ในส่วนของมันสำปะหลังพี่น้องเกษตรกร ขุดออกมาจำหน่ายมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ หัวมันสดคละ1.70 บาท ต่อกิโลกรัมขยับมาจากเมื่อวานนี้10 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ในส่วนของเปอร์เซ็นต์แป้ง 25% ก็2 บาทต่อกิโลกรัมนะครับขึ้นมา5 สตางค์ต่อกิโลกรัม สำหรับราคาผักตลาดกลางผักสันติสุขสี่แยกพ่อขุนอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ผักชี 40-50 บาทต่อกิโลกรัมนะครับผักชีลาว 35-40 บาทต่อกิโลกรัมนะครับก็ทั้งสองรายการราคาลงมาจากเมื่อวาน5 บาทต่อกิโลนะครับ พริกฮอตแดง 50-60 บาทต่อกิโลกรัม พริกฮอตเขียว 45-50 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ถั่วฝักยาว18 บาทต่อกิโลกรัมถั่วฝักยาวราคาลงจากเมื่อวาน3 บาทต่อกิโลนะครับ ในส่วนของ กะหล่ำ7 ถึง 9 บาทต่อกิโลกรัมขยับขึ้นมา1บาทนะครับกะหล่ำดอก8บาทต่อกิโลกรัมนะครับลุย8บาทต่อกิโลกรัมเช่นเดียวกัน ในส่วนของมะเขือเปราะนะครับ7 ถึง 9 บาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ในส่วนของแตงกวา20บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาราคาลงจากเมื่อวาน5บาทต่อกิโลนะครับ
อืมครับ
ราคาสุกรหมูเป็นหน้าฟาร์ม80บาทต่อกิโลกรัมหมูชำแหละเนื้อแดง130 ถึง 150 บาทต่อกิโลกรัม3ชั้น170 ถึง 180 บาทต่อกิโลกรัมแล้วก็เนื้อสัน160 ถึง 170 บาทต่อกิโลกรัมอันนี้ราคายืนในส่วนของหมูชำแหละนะครับ สำหรับไข่ไก่นะครับเบอร์0 5บาทถึง5บาท10สตางค์ต่อฟองเบอร์1 4บาท70ถึง4บาท80สตางค์ต่อฟองเบอร์2 4บาท50ถึง4บาท60สตางค์ต่อฟองแล้วก็เบอร์3 4บาท30ถึง4บาท40สตางค์ต่อฟองก็เป็นราคาสินค้าเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้ครับ
ครับเช้านี้ขอบคุณท่านพาณิชย์จังหวัดครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ